สวัสดีครับ wasanTravel กินเที่ยวครับ ครับคลิปนี้นะครับจะพาไปดูบรรยากาศสวยๆที่เกาะเสม็ดครับผมก็อากาศร้อนครับต้อง อย่างนี้นะครับก็เดี๋ยวต้องซื้อตั๋วข้ามขึ้นเรือข้ามฝั่งครับ เพื่อที่จะไปที่เกาะเสม็ด ตามมาครับผม ครับผมเพื่อนๆครับตอนนี้ก็นั่งรอเรือครับเขาบอกว่าสิบห้านาทีนะ ก็ไม่รู้ว่าจะเกินหรือว่าจะมาก่อน คอยดูครับ ถ่ายครับ ไปเที่ยวเสม็ดกันครับเพื่อนๆครับ ตามมา ไอ้น้องมาไหนก็ไม่รู้เดิน
พากันไปไหนเนี่ย
เดินเหนียวอยู่หลังเลย
ไหนอะ ปวดขี้เหรอ
เดินเร็วๆนี้ออกทีวีเนี่ย
ปวดขี้เหรอนะ หาเรื่องให้เพื่อนอีกแล้ว
ไหนพี่พี่ฟังยัง ออกทีวีพี่ YouTube Channel ครับ ครับผมเพื่อนๆครับตอนนี้อยู่บนเรือนะครับก็เขาจะพาไปที่เกาะ เกาะอะไรเกาะเสม็ด ตามมาครับ สมาชิกเยอะครับวันนี้ครับ สิบสี่ สิบสี่คน ตามมาครับ เดินทางมาประมาณยี่สิบนาทีนะครับก็มาถึงที่ ท่าเทียบเรือเกาะเสม็ดครับ ไปตามไปต่อครับ นี่เรามาถึงเสม็ดแล้วนะครับแต่เรา ไม่รู้จะไปทางไหนต่อครับ ชาติเขาแหลมย่าหมู่เกาะเสม็ดครับเรามาถึงแล้วมาสักครู่นี้นั่งสองแถวมานะครับ ตามเข้าไปดูครับ ครับเพื่อนๆครับตอนนี้อยู่ที่หาดทรายแก้วนะครับอยู่ที่เกาะเสม็ดหาดทรายแก้ว
อุ้ยน้ำใสมากเลย
ก็สวยนะครับแต่ เดี๋ยวหา พื้นที่นั่งก่อนครับ ตอนนี้ผมเดินหาสถานที่นั่งนะเพราะว่ามันเต็มไปหมดเลยผมมาช่วง เทศกาลนะครับมาช่วงวันหยุดแรงงานครับเขาหยุดกันยาวครับ เสาร์อาทิตย์จันทร์ เต็มหมดเลยครับดูครับ ไม่ได้เอาอะไรมาเลยนะครับ มาแต่ตัวครับ ไม่ได้เอาเสื่อมาด้วยมันไม่มีที่นั่งเลยก็ต้องเช่าเขาราคาก็สูงหน่อยนะครับราคาเป็นราคานักท่องเที่ยว เพื่อนๆครับผมก็ คิดว่ามันก็คล้ายๆกับหาดทั่วไปนะครับแค่มันเป็นเกาะ คนเยอะนะครับ ของขายก็ราคานักท่องเที่ยวก็ต้องเข้าใจ อ๋อเนี่ยครับดูบรรยากาศรอบๆครับ ไม่มีสถานที่ให้ปูเสื่อนั่งนะครับเพราะส่วนใหญ่เราต้องเช่าเขาหมดนะครับทั้งเก้าอี้นั่งแล้วก็โต๊ะ ร่มนะครับเราต้องเช่าเขาหมดเลยราคาก็สูง ราคานักท่องเที่ยวครับก็ต้องยอมครับ คนก็เยอะด้วยครับเป็นช่วงวันหยุดแรงงานหยุดยาวเสาร์อาทิตย์จันทร์ เดี๋ยวผมจะเล่นน้ำนะครับ เดี๋ยวไปเตรียมอุปกรณ์เล่นน้ำก่อนครับ
จะลงเล่นน้ำแล้วพร้อมดำแล้วนะ
สี่โมงครึ่งครับก็เดี๋ยวเดินทางกลับ เหมารถกลับครับ ไม่ได้อาบน้ำนะครับ ถ่ายทอดสดเหรอ ไม่สดครับ เดี๋ยว รอเรือกลับครับ รอเรือกลับ ตอนนี้อยู่ที่ท่าเทียบเรือ เกาะเสม็ดครับ เดี๋ยวรอเรือกลับกลับฝั่ง ห้าโมง มาขึ้นไปดูบรรยากาศสวยๆข้างบนครับ
โอ้ยแดดว่ะข้างบนอ่ะ
ไปครับเดินทางกลับฝั่งครับออกจากเกาะเสม็ดแล้วครับ
เดินทางด้วยเรือโอไอ้อะไรวะ เฟอร์รี่ รถยนต์อยู่ข้างล่าง รถยนต์จอดอยู่ข้างล่างเพียบเลย เรือเฟอร์รี่ อ๋อเมื่อกี้ เข้าไปนอนเนาะต้องสั่งจองห้อง
ไปมาแล้วไม่ต้องไปบอกเขาเลย
ครับผมเพื่อนครับก็ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ดีกว่าครับก็เดี๋ยวพรุ่งพรุ่งนี้จะพาไปเที่ยวที่ไหนคลิปหน้าจะพาไปดูอะไรก็ฝากกด ติดตาม subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ของผมนะครับ มันอยู่ที่ท่าเทียบเรือแล้วนะครับ ระหว่างนี้เดินทางกลับกรุงเทพครับผม ไปแล้วครับสวัสดีครับ